สวัสดีครับวันนี้มีคำถาม จริงๆคำถามนี้เป็นคำถามที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยที่ ไปบรรยายนะครับการบริหารจัดการร้านอาหารอย่างเป็นระบบให้กับน้องๆที่ YEC ที่โคราชนะครับก็เมื่อประมาณ เกือบๆ2 เดือนที่ผ่านมาพอดีติดคำถามในช่วงถามตอบเนี่ยไม่มีเวลาก็เลยถือโอกาสนี้มานั่งตอบตอนนี้อยู่ที่ดุสเซลดอร์ฟที่เยอรมันนะครับ ก็ไม่ไกลจากที่ Amsterdam นะครับที่ the netherlands นั่นแหละก็เป็นเพื่อนบ้านกันขับรถประมาณ2 ชั่วโมง คำถามนะครับมีอยู่ว่านะครับ SOP ที่จะสามารถเก็บสูตรความลับนะครับให้เป็นความลับเก็บสูตรของร้านเนี่ยนะให้เป็นความลับนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้พนักงานเนี่ยนะฮะ แอบเอาข้อมูลออกไปเนี่ยนะฮะ จะทำอย่างไรผมคิดว่าอย่างนี้นะครับเพราะคำถามเขียนมาว่า คำถามนี้ไม่ได้เขียนเป็นคำถามเขียนแค่เล่าให้ฟังว่า SOP ที่จะสามารถเก็บสูตรของกิจการของร้านให้เป็นความลับได้เพื่อไม่ให้พนักงาน แอบเอาข้อมูลออกไปทำยังไงอ่ะ อันดับแรกนะครับจริงๆคำถามนี้ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาในการสร้างความเข้าใจก่อนความเข้าใจอันดับที่1คือเราต้องรู้กันครับว่า SOP คืออะไร นะครับ SOP นี่มาจากคำว่า Standard Operating Procedures นะครับ Standard ก็คือมาตรฐาน นะครับ Operating ก็คือการลงมือทำหรือการกระทำนะครับหรือการจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทีนี้ procedure ก็คือหรือ process คือขั้นตอนเอา3คำนี้มารวมกันแล้วก็คือมาตรฐานการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน นะครับเพราะฉะนั้น SOP นี้ไม่ใช่สูตรนะครับบางท่านอาจจะเข้าใจว่า SOP นี่คือสูตร SOP คือวิธีการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อให้เกิดมาตรฐานเหมือนกันนะฮะแต่คำว่าสูตรอาหารหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า recipe สูตรนี้ก็คือตำรับนะฮะบอกว่าต้องใส่อะไรเท่าไหร่ แต่นะครับในสูตรนี้ไม่ได้มีวิธีทำบอกไว้ละเอียดนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างการทำแกงเขียวหวานสูตรแกงเขียวหวานได้บอกว่าใส่เครื่องแกงนะครับใส่พริกแกงเขียวหวาน60กรัมนะครับน้ำมันพืชนะครับ30มิลลิลิตรนะครับกะทิ350มิลลิลิตรนะครับน้ำปลา2ช้อนโต๊ะน้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะ ไก่220กรัมใบโหระพา5กรัมพริกชี้ฟ้า2เม็ด พริกขี้หนูสวนทุบละเอียด5เม็ด อันนี้คือ สูตรนะครับหรือ recipe ตำรับในการทำแกงเขียวหวานไก่ทีนี้ สูตรตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ยังไงก็ได้นะครับใส่อะไรเท่าไหร่เราสามารถเก็บได้ทีนี้มันต่างกับ SOP ยังไงนะครับ SOP นี่คือวิธีการทำเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อให้ได้มาตรฐานและเพื่อที่จะตอบสนองให้สูตรตรงนั้นเนี่ยให้ recipe ตรงนั้นมีความสำเร็จ 100% เพื่อให้ได้แกงเขียวหวานออกมา 100% เหมือนที่ต้นตำรับที่ทำไว้ ทีนี้เวลาเราทำ SOP เนี่ยมันมีอยู่3ส่วนที่เราจะต้องแยกออกนะครับคือ SOP ตัวที่1ที่เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้แกงเขียวหวานไก่ชามนี้ออกมาอร่อยเหมือนต้นตำรับคืออะไรครับพริกแกง พริกแกงแกงเขียวหวานนี่ประกอบไปด้วยเครื่องเทศเครื่องปรุงทั้งหลายแหล่สมุนไพรอาจจะมี 11 หรือ 13 ชนิด อันนี้ก็แล้วแต่สูตรของใครนะฮะอาจจะใส่นี่อาจจะใส่นั่นอาจจะเพิ่มนี่อาจจะลดนั่นตามอัตราส่วนแล้วก็ตามสูตรของแต่ละคนที่ได้มา เราก็จะมี SOP สำหรับการทำพริกแกง น้ำพริกแกงเขียวหวานอย่างเช่น ใส่เกลือใส่กะปินะครับใส่ลูกผักชีใส่รากผักชีนะครับ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงนะครับอะไรก็ว่าไป 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำการโขลกโขลกเสร็จแล้วเอาไปผัดผัดแล้วเอาเก็บไว้อย่างไรใส่น้ำมันมากน้อยแค่ไหนผัดกี่ชั่วโมงกี่นาที อันนี้อยู่ใน SOP ในการทำพริกแกง ต่อมาถ้าเราใช้กะทิที่เป็นจากต้นมะพร้าวเราก็ทำการ ขึ้นมะพร้าวมาผ่ามาเสร็จปั๊บขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายขูดมะพร้าวขูดเสร็จปั๊บเราต้องคั้นได้น้ำกะทิเราต้องมีวิธีการสอนการทำน้ำกะทิเพื่ออะไรฮะ เพื่อได้กะทิที่เหมือนกันมีความเข้มข้นเท่ากัน ตัวแปรที่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำน้ำที่มี2ส่วนคือน้ำที่อุ่นและก็น้ำที่เย็นใช้ผสมในการคั้นกะทิคั้นมะพร้าวเพื่อให้ได้กะทิ สมมติกะทิ500 กรัมต้องผสมน้ำร้อน200 มิลลิลิตรน้ำเย็น300 มิลลิลิตรเพื่อให้เกิดน้ำอุ่นพอดีแล้วก็คั้นด้วยมือ คั้นคั้นคั้นอาจจะคั้น50 ครั้งแล้วก็ทำการบีบเอาน้ำออกมาอันนี้ก็คือ SOP ในการทำ น้ำมะพร้าวน้ำกะทินะฮะต่อมาเราก็จะมีของที่เราต้องเตรียมก็คืออะไรครับส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์คือไก่ แล้วก็ส่วนที่เป็นผักนะครับก็คือมะเขือเปราะมะเขือพวงโหระพาพริกชี้ฟ้าใบมะกรูด เราก็ต้องมีวิธีการทำของทุกอย่างหมดเลยนั่นคือ SOP ของไก่ต้องแล่ไหมต้องแล่ครับต้องสอนวิธีการแล่ชิ้นไก่หนักกี่กรัมอาจจะชิ้นไก่อาจจะหนัก30 กรัม นะครับทีนี้ใบมะกรูดต้องมีการฉีกอย่างไรมะเขือเปราะล้างอย่างไรมะเขือพวงล้างยังไงมะเขือเปราะล้างแล้วปั๊บเก็บไว้นานเท่าไหร่ทำอย่างไรมะเขือเปราะถึงจะไม่ดำเราต้องมี SOP ต้องระบุไว้หมดเลย เห็นไหมครับเราพอจะแยกออกแล้วว่า SOP ตัวไหนที่เป็นตัวสำคัญเป็นตัวแปรทำให้แกงเขียวหวานมีความแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญจากคนอื่นหรือไม่ว่าเป็นความลับนั่นคือพริกแกงเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะให้พนักงานเอาความลับของพริกแกงเราไปได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำพริกแกงเองหรือเราต้องจ้างโรงงานผลิตพริกแกงให้นะฮะแล้วก็เอามาใช้ทำแกงเขียวหวานนะครับหรือให้ในกอทำพริกแกงให้ในขอทำกะทิให้ในงอล้างผักให้ในกอทำเนื้อให้นายนางสาวดวงดีเป็นคนเอาทุกอย่างมารวมกันเราจะมี SOP อีกตัวสุดท้ายคือ Cooking SOP ก็คือการเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็เริ่มต้นในการใส่ พริกแกงใส่น้ำมันก่อนนะครับ1ช้อนโต๊ะใส่พริกแกง60 กรัมผัดให้หอมใส่รากผักชีใส่ยี่หร่าหรือใส่ลูกผักชีลงไปนะครับใส่ใบมะกรูดลงไปผัดให้หอมเสร็จแล้วก็เติมกะทิที่เราคั้นไว้ลงไปพอกะทิเดือดเสร็จเรียบร้อยจนเคี่ยวแตกมันใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงลงไปพอมะเขือเปราะมะเขือพวงเริ่มที่จะสุกแล้วให้ใส่ไก่ลงไปครบ3นาทีไก่สุกเรียบร้อยใส่อะไรครับ ใส่ใบโหระพาใส่พริกชี้ฟ้าและปรุงรสด้วยน้ำปลาด้วยน้ำตาลนะครับชิมให้ออกรสเผ็ดนิดหน่อยเผ็ดนำนะฮะ แล้วก็รสเค็มรสหวานเท่าๆกัน
อืม
นั่นคือ SOP ในการทำแกงเขียวหวานไก่นะฮะความลับมันอยู่ตรงไหนครับความลับมันอยู่ตรงการทำเครื่องแกงเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้พนักงานเรารู้หรือเอาสูตรเครื่องแกงไปเราคงต้องไปจ้างเขาทำหรือไม่ต้องทำเครื่องแกงเองทีนี้ถ้าเราทำเองเราก็ต้องทำเองไปตลอดนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปจ้างเขาทำเขาก็ต้องรู้สูตรเพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ถ้าเกิดไม่อยากให้ใครเอาสูตรไปเลยก็เป็นยังไงครับเขาทำเองหมด ไม่มีใครรู้นะครับรู้หนึ่งคนรู้สองคนทีนี้เราต้องเข้าใจ principle หรือหลักการก่อนว่าความลับในโลกนี้มันไม่มีจะช้าจะเร็วนะฮะนอกจากเราจะเก็บไว้คนเดียวไม่บอกใครและสูตรนั้นก็จะตามเราไปทุกๆที่ถึงแม้เวลาเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกรอบรูปเสร็จเรียบร้อยสูตรก็จะเข้าไปอยู่ในกรอบรูปของเราเหมือนกันนะฮะทีนี้อยากให้มองว่าการสร้างสูตรมาตรฐานเนี่ยเพื่อต้องการให้อาหารมีรสชาติที่เสมอต้นเสมอปลายใครทำก็อร่อยทำตอนไหนก็อร่อยเราต้องรู้จักวิธีการวาง SOP ของแต่ละตัวให้มีความเหมาะสมแล้วก็มีความสำคัญเราคิดว่าตัวไหนที่มีความสำคัญเราจ้างมาทำอย่างที่ร้านผมเนี่ยนะฮะ สูตรน้ำ pad thai เราทำขึ้นมาแล้วให้โรงงานทำให้สูตรน้ำแกงเราให้โรงงานทำให้นะครับถามว่าโรงงานเนี่ยถ้ามีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นทีมงานของการทีมงานพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือเขาเรียก R&D เนี่ยเขาสามารถที่จะสอนได้ทุกสูตรฮะ ไม่ว่าสูตรเราจะดีแค่ไหนจะอย่างไรใส่อะไรนะฮะผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารเนี่ยไม่ได้มีคนเดียวในโลกนี้มีหลายคนและทุกคนสามารถที่จะถอดออกมาได้ทุกๆสูตรอันนี้คือข้อเท็จจริงนะฮะเพราะฉะนั้น จุดประสงค์ในการทำ SOP เนี่ยไม่ได้ต้องไปกังวลว่ามันมีคนขโมยไหมมีคนเอาไปไหมนะความลับมันไม่มีในโลกนี้อยู่แล้วแต่ที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้พนักงานทุกคนทำตาม จะทำตาม SOP เพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดความเป็นเลิศ เพื่อให้ทุกอย่างออกมา excellence เพื่อให้ทุกอย่างออกมาดีเหมือนกันเพื่อให้ลูกค้าออกมาทานแล้วเกิดความรู้สึกอร่อยเหมือนกันทุกจานนะครับอันที่2คือเราต้องการให้ SOP เป็นเครื่องมือในการ จัดทำชี้นำแล้วก็เป็นตัวควบคุม ขนาดของอาหารแต่ละจานหรือเรียก portion control ใส่กี่กรัมกี่กรัมเพื่อให้เกิดการควบคุมต้นทุนที่ดีและที่3นะครับพอทุกอย่างถูกต้องแล้ว1และ2เนี่ยกำไรก็จะตามมานี่แหละครับคือ หัวใจในการทำ SOP นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ใครรู้เราก็คงต้องทำเองแต่จุดประสงค์การทำร้านอาหารคือให้อาหารอร่อยทุกๆจานทุกๆครั้งที่ใครทำก็อร่อย แล้วเดี๋ยวมีอีกคำถามใหม่ๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นข้างนอกแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกคำถามนึงนะครับวันนี้คำถามเยอะมากเดี๋ยวจะทยอยเล่าให้ฟังแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ